สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dowtown Family นะคะ และสวรรค์ของคนรักทะเลที่ครั้งหนึ่งจะต้องไปให้ได้สักครั้งกับที่นี่เลยค่ะ มัลดีฟส์ นอกจากจะมีห้องพักที่ยื่นไปกลางทะเล สามารถลงเล่นน้ำได้ตลอดเวลา และมองเห็นวิวทะเลได้แบบพาโนรามาแล้วนะคะ เสน่ห์ของมัลดีฟส์ที่ทำให้คนทั่วโลกหลงใหลก็คือกิจกรรมทางน้ำ มีทั้ง surf เจ็ตสกี fun tube พายเรือแคนู paddle board snorkeling scuba ยังมีกิจกรรมให้เล่นทั้งวันเลยล่ะค่ะ
ผมกำลังดูพี่ธัญญาเล่นอยู่ บอกว่าฮามาก จะยืนได้ไหมเนี่ยไม่รู้ แต่ต้องคอยดู
ติดตามความสนุกทั้งหมดนี้ได้ในรายการ Dowtown Family วันนี้ค่ะทริปมัลดีฟในครั้งนั้นนะคะ นอกจากครอบครัว Dowtown Family แล้ว ยังมีคู่รักคนเก่ง กัปตันกิฟวิลาวัน และคุณนัทสามีมาร่วมทริปฮันนีมูนสุดพิเศษด้วย เราเลยจัดที่พักให้กับที่นี่เลยค่ะ อันดารัน Prestige Vadhoo Maldives ค่ะ รีสอร์ทสุดโรแมนติกแห่งหนึ่งของมัลดีฟเลยทีเดียว
ว้าว
โอ้โห
บรรยากาศชิลมาก นี่แล้วเห็นไหมห้องพัก
โห
โอ้ยมีเยอะจัง
ห้องไหนก็ได้แล้วอ่ะนาทีนี้สวยทุกห้อง
ห้องไหนก็ได้นะ
จะได้จะได้น้องมัลดีฟกลับไปกรุงเทพไหมคะ
เลย <laughs>
ได้อยู่กันสองคนแน่นอนนะคะ เป็นแบบฮันนีมูน สามารถที่จะผลิตทายาทได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องเกรงใจใค้ร
เย อ้าว พี่ธัญญาผิดห้องปะเนี่ยเน้ง
เธอ
นี่ห้องใครอ่ะ
ห้องเธอนั่นแหละแต่ฉันจะมานอนด้วย
อ้าว โอ้ยนี่ฮันนีมูนใช่ไหม โอเค อ้าวพวกเราสามคนฮันนีมูน
มองไป
สวยมากเลย
แบบว่าสามร้อยหกสิบองศามานั่งด้วยกันไหมสามคนฉันเตรียมเบาะไว้ให้แล้ว
มีชวนนั่งสามคน
นี่ไงเราก็นั่งดูวิวทะเลไป้
เย
มีอ่างแช่น้ำเล่นดูทะเลสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ใช่มันต้องสาม
เขากำลังสนิทกันมาทำไม
นี่นี่นี่เออ
ทริปพิเศษสำหรับกัปตันกิฟต์และคุณนัททริปนี้นะคะ Dowtown Family ยังได้จัดอาหารมื้อพิเศษสุดๆ เรียกได้ว่าสุด Exclusive บนหาดทรายขาวกลางทะเล ที่บรรยากาศเหมือนเนรมิตขึ้นมาให้อีกด้วยค่ะ
เหมือนเสกเลยค่ะ นี่ตอนนี้เราก็มีโต๊ะอาหารนั่งทานกันสองคนกลางทะเลเลยจริง ๆนะคะ จริงๆแล้วที่นี่เขาก็มีอาหารให้เลือกได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น main หลักหนักๆ พวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็น snack แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่รักการอาบแดดนะคะ พูดถึงมันมันได้บรรยากาศคนละแบบกับที่เราทานอยู่ที่โรงแรมเนาะ
ครับผม
อากาศก็ลมทะเลเย็นๆนะคะ แล้วก็ได้มองวิวไปเรื่อยๆ
มัลดีฟไม่ได้มีแค่กิจกรรมทางน้ำเท่านั้นนะคะ ยังมีกิจกรรมริมชายหาดให้ทำอีกด้วย ไหนๆทริปนี้เราก็มากับนักวอลเลย์บอลทีมชาติ กัปตันกิฟต์และหน่องปลื้มจิต พวกเราก็เลยไม่พลาดกิจกรรมวอลเลย์บอลชายหาดแมตช์พิเศษแมตช์นี้ค่ะ
ต้องบอกว่าโรงแรมที่เราเลือกมาพักเนี่ยมันแบบได้เลยนะ
อะไรได้
เพราะว่าเพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติ
อืม
แล้วชายหาดตรงเนี้ยเป็นชายหาดที่กว้างมาก เขาก็เลยมีสนามวอลเลย์เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมีกิจกรรม
พี่ย่าเขาอยากเล่นมาก โน เขาอุตส่าห์เซตสนามให้เราอย่างสวยงามมีเน็ตอยู่ตรงนี้
กรรมกรกรรมการพร้อมเลย
ใช่ต้องตีแบตอยู่แล้วอย่างนี้
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ทำอะไรพี่หน้อง
เล่นวอลเลย์บอลชายหาดค่ะ
แล้วดูสิคือเขาพูดได้เต็มปากเพราะว่าเขาเล่นเป็นไง
เดี๋ยวพี่ต่อให้
ถ้าอยากจะบอกว่าเราสี่คนน่ะ คนเดียวอาจจะดีกว่า เพราะว่าเราจะเกะกะเขามากเลย
เดี๋ยวพี่หน้องจะชนเราใช่ไหม
เออบ้าบ้าเนี่ยสี่คนนี่สองคน
อ่าโอเค
โอเค
ทีมเราชื่อทีมฮันนีมูน
เบื่อ
ตั้งชื่อทีมดิตั้งชื่อทีม
เดี๋ยวขอเวลาคิดสามวัน
สัพเพเหระเนี่ย
เฮ้ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะมันจะแฟร์เหรอเราให้นัดอยู่คนเดียวไม่ดีกว่า
อันนั้นแหละไม่แฟร์หนักเลยพี่
หรือเราจะแบ่งหรือเราจะแบ่งเป็นผู้ชายผู้หญิง
ถูกไหม
ผู้ชายสอง
ดูหน้าเดียวกัน
เออเออโอเคนะโอเคโอเค
เออใช่
อยู่ไปอยู่กับพี่นะ
ใช่
อย่างน้อยเรามีสอง
เออใช่ใช่
ความแฟร์อยู่ที่ไหนของรายการนี้หาไม่เจอ
โอเคโอเคโอเค
โอเคได้ทีมแล้ว
หนึ่งสองสาม
กินยาแล้ว ช้าเร็วช้าเร็วช้าเร็ว
ในที่สุด The Winner ก็คือทีมหญิงนั่นเอง เป็นชัยชนะที่ขาวสะอาดมาก ๆ เย้ มาทะเลสวยติดอันดับโลกอย่างมัลดีฟก็ต้องไม่พลาดกับกีฬายอดฮิตระดับโลกนะคะ อย่างเซิร์ฟค่ะ ที่นี่มีนักเซิร์ฟระดับโปรมาโต้คลื่นกันอยู่เสมอ ส่วนพวกเรานั้นนะคะก็ขอระดับ beginner คือสมัครเล่น ขอ surf training ยืนให้ได้ก่อนแล้วกันเนาะ
ตอนนี้ครับเราก็กำลังจะไปเล่นเซิร์ฟที่
ล
ลอย
ย นี่คือจริงๆ ตรงเนี้ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะนะคะ เพราะว่า
อืม
มันเหมือนแยกมาเลย คือเซิร์ฟก็เซิร์ฟตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่พักแยกออกมาเป็นสำหรับนักเซิร์ฟที่จริงจังกับชีวิต
อืม คือเขาจะแบ่งเป็นโซนกันใช่ไหม
ใช
แบ่งเป็น่แบบเป็นโซนเป็นชัดเจนเลยอ่ะ
เพราะว่าสมมติตรงนี้เล่นเซิร์ฟใช่ไหม เขาพักนี่เขาก็หิ้วบอร์ดมาก็เร็วเลย
โอ้ย เฮ้ยดูก่อนนะนี่คือทำไมคลื่นมันใหญ่จังอะ
ก็บอกแล้วมันเป็นสำหรับเล่นเซิร์ฟไง
ไม่ใช่คือแบบเราแค่มาอีกฝั่งหนึ่งของเกาะไม่ใช่เหรอทำไมทำไมมันต่างกันขนาดนี้อ่ะ
ใช่ อาจจะลมอะไรอย่างงี้ทิศทาง แต่ว่าเกาะเกาะที่เราอยู่เนี่ยมีสองฝั่งที่บอกฝั่งที่เราอยู่เนี่ยเป็นฝั่งแบบเบาๆ snorkeling ได้เล่นกีฬาทางน้ำได้
อืม อื ม
แต่นี่คือนักเซิร์ฟจริงจัง
โหดูคลื่นดิ
เออมีความสูงมาก น่ากลัว
น่ากลัวเลยอ่ะ
ที่นี่เขาบอกว่าติดเป็นอันดับต้นๆที่คนเลือกจะมาเล่นเซิร์ฟในมัลดีฟส์เลย
อืม จริงๆก็คนทั่วโลกก็สามารถมาเล่นที่นี่ได้นะครับ
ใช่ มันเป็นเหมือน
อืม
worldwide อะนะ นักเซิร์ฟก็โว้
อุ้ย
ดูดิโหดร้ายมากเลยอะนักเซิร์ฟเขาก็น่าจะเวียนไปเล่นคลื่นในแต่ละที่ที่ไม่เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มาโหดมากเลยอะไปยืนนี่คือตาย
อืม ตาย
สูงมาก นี่นี่นี่มีคนเล่นอยู่ด้วย
คิดว่าเราน่าจะเล่นได้เปล่า
<laughs> ไม่ คือตรงเนี้ยน่าจะเป็นแบบ advance อะเพราะเขาบอกข้างล่างเนี่ยเป็นหินเป็นปะการังเหมือนกัน
อ๋อ
ถ้าแบบไม่เก่งตรงนี้คือยากมาก
เออใช่ อืม
ตรงที่เราเรียนน่าจะแบบคลื่นที่มัน baby กว่านี้แล้วก็เป็นทราย
เออ
ล้มไปจะได้ปลอดภัยหน่อย
สำหรับ beginner
ใช่ เดินเป็นแก๊งไงเท่
เออ แล้วก่อนมันจะเท่เกินไปแล้วเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
ไปค่ะ
ไม่ใช่แล้วไป
มองอะไรกันเหรอตอนเนี้ย
มองไม่เหรอ
หรือว่าเก๊กกันอยู่
มองคนเล่นอยากเล่น
นี่ไงเขาเล่นกันเต็มเลย
ดูมองทิศทางเดียวนึกว่าเก๊ก
เราอะพร้อมมากบอกเลย ถ้าเกิดเล่นออกไปนะ แล้วเก่งมากอย่าตกใจกันนะคะ
โอ้โห วันนี้เราจะมาเรียนกัน มีใครเคยเล่นเซิร์ฟบ้างไหม
ไม่มีไม่เคย
แต่ว่าต้องจับตาดูพี่ธัญญาเพราะเขาเป็นโปรทางด้านสโนว์บอร์ด
แม่ได้ข่าวว่า
อะไร
ได้ข่าวว่า
ว่าอะไร
เรียนมาพร้อมกัน
นั่นแหละก็ให้เขา
คนที่โปรสโนว์บอร์ดคือคนนี้เฮ้ยแต่ว่ามันจะใช้เทคนิคเดียวกันไหมเนาะไม่รู้เนาะเดี๋ยวต้องฟังจากครู แล้วแล้วฝั่งนี้ล่ะคะ เคยลองหรือยังคะ
นอกจากวอลเลย์ก็มีแค่เป่ากบที่
กับกระโดดยางกระโดดยาง
สาวมากเลยมีความกระโดดยาง
เกิดเล่นที่นี่แล้วเขาขอให้ไปติดทีมชาติเขาทำไงอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเล่นวอลเลย์ให้ทีมชาติไทยอยู่ไม่ได้ไม่ได้
โอเคงั้นเราควรจะเริ่มนะตอนนี้
ไปไปเลย
ย้าย go ไปนู่น
ต้องหา balance
ใช่
right
Yeah, so it's all about balancing. So you have to lie down on the um, middle of the surfboard.
เขาบอกว่ามันเกี่ยวกับ balance นะคะว่าเราไปอยู่ข้างหน้าเยอะเกินไปข้างหลังเยอะเกินไปหรือเปล่าต้องอยู่แบบตรงกลางแล้วก็อย่างคนความสูงปกติแบบเวลานอนเนี่ยเท้าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะแต่ว่าถ้าพวกพี่ๆเขาสูงเนี่ยอาจจะอยู่แถวนี้แล้วก็ขาไหนอยู่ข้างหน้าก็เกี่ยวกับความถนัดเหมือนกันถ้าปกติแล้ว natural ก็จะเป็นขาซ้ายถ้า goofy ก็จะเป็นขาขวานะคะเดี๋ยวตอนนี้ลองไปยืน
หลังจากทุกคนได้เรียน basic กันไปแล้ว ก็ได้เวลาที่จะลงปฏิบัติ แต่เพื่อความปลอดภัยต้องเรียนตัวต่อตัวกับเทรนเนอร์ก่อนค่ะ
อ่าเนตันลงไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
เป็นหนูทดลองคนแรก
เออไปกองเชียร์
ผมกำลังดูพี่ธัญญาเล่นอยู่ บอกว่าฮามาก จะยืนได้ไหมเนี่ยไม่รู้ แต่ต้องคอยดู
ใครที่สนใจอยากลองเล่นเซิร์ฟนะคะ ก็สามารถมาพักได้ที่นี่อันดารันเซเล็กฮัทฮูรันฟูชิรีสอร์ทค่ะ นอกจากเราจะติดใจกับวิวที่สวยมากของ Andaran Select Hut Huran Fushi Resort นะคะ ที่นี่ยังมี Water Sport นะคะ กิจกรรมทางน้ำให้เลือกเล่นเยอะมากเลยล่ะค่ะ เช้ายันค่ำจะบอกว่าสนุกไม่มีเบื่อเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ Water Sport Point นะครับ ที่ที่มีพวก Water Sport ทั้งหลายให้เล่นนะครับ นี่ก็จะมี คานู windsurf snorkel นี่ Glass Bottom Boat เหมือนเป็นเรือท้องกระจก ให้เราสามารถมองลงไปตรงใต้ท้องทะเล นี่ฝั่งนี้นะครับก็จะมีพวก surfboard มีเจ็ตสกีเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราเล่นเจ็ตสกีเราสามารถขับออกไปดูโลมารอบเกาะก็ได้ มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเจอ
มาแล้วค่ะ
เอ้า อยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไง <laughs> ไม่เห็นเหรอเนี่ย
ไปไหนมา
ไปรอคนโกนหนวด ก็ไม่อยากจะมารอริมทะเลไง รอในห้องห้องก็สวยเหมือนกัน
อืม
ยังไงตกลงเราเล่นไหนดี
คือลมมันแรงอ่ะเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าจะเล่น windsurf มันก็น่าจะอันตรายเราว่าเล่นนี้ดีกว่า
อ่า อ่าอันนี้มันไม่ต้องพึ่งลมเพราะ windsurf มันต้องบังคับด้วยทิศทางลมเนาะ
ใช่
โอเค งั้นเราก็เล่น tube กันดีกว่า
แบบนั่งดีกว่า
ได้ เพราะว่าไม่เออเผื่อลียามาขึ้นด้วยเผื่อแบบมามี่อยู่แถวนี้จะได้มาแล้วอ่ะนี่ไงอยู่นี่
ใช อ้ามามี
นี่ไง มานี่เร็ว แก้มแดงจังเลยนะคะ มาทะเลเนี่ย เดี๋ยวพี่อาจะมาเล่น
<laughs>
fun tube กับเราโอเคปะ
ฟันทูแปลว่าอะไร
นี่ไง
เนี่ย fun tube
ตกน้ำป่ะ
ไม่ไม่ถ้าถ้าเขาเหวี่ยงแรงพี่อาก็ตก
ก็แล้วแต่
ก็บอกเขาว่าเบาๆ
ก็ต้องเกาะตื่น
โอเค
เออ โอเคไปเล่นกัน
โอเค ไป
ไปแล้ว เป็นไงบ้างคะ
สนุก
สนุกเนาะ
กรี๊ดเหนื่อย
ใช่
เมื่อกี้ตอนกลับ คือบอกอ๋อโอเคพอแล้วนี่บอก
ไม่ทำอย่างนี้บอกว่า
เขาก็ไปต่อ
ขึ้นฝั่งได้แล้วโอเคอีดับ
อีนะแล้ว
เขาบอกว่าโอเคโมโม
นึกว่าแบบเขาแบบหมุนได้ดีมากขอโชว์อีกสักรอบก็เลยไปอีก ไม่จบสักที
หลังจากที่สนุกและกรี๊ดไปกับ Fun Tube นะคะ เราสามคนก็กลับมาจูนสติกันนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็สนุกมากเลยค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ที่ไม่มีการเปิดให้ท่องเที่ยว ถือว่าเป็นโอกาสในการพลิกฟื้นทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะระบบนิเวศใต้ท้องทะเลนะคะ ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ และเมื่อทุกอย่างกลับสู่ภาวะปกติแล้ว ทุกคนก็สามารถไปชาร์จพลังให้เต็มที่ วันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ในวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
น้องทรีอะหลับ
หลับอยู่หลับอยู่
หลับเมื่อกี้แผงฤทธิ์ไปแล้วตอนนี้สลบ
นี่ว่าว่าที่พิธีกรคนใหม่หรือเปล่าคะ
ว่าที่พิธีกรคนใหม่ค่ะคนนี้แล้วค่ะเดี๋ยวเราพูดได้ก่อนนะไม่เอาเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่
Amarin Tiwi.